ทำอาหารนะคะ ทำกับข้าวค่ะ แล้วก็มา วันนี้ป้าตรีจะ ทำสลัดค่ะเพื่อนๆทำสลัด ทำสลัดแล้วก็จะทอดปลานะคะ แล้วก็มีปอเปี๊ยะค่ะปอเปี๊ยะ มีปอเปี๊ยะ จะทอดปอเปี๊ยะค่ะเพื่อนๆทอดปอเปี๊ยะนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่แวะ มาส่งกำลังใจมีดหาย อ่ะไปละ วันนี้มาช้าหน่อยค่ะวันนี้มาช้า วันนี้มัวแต่ทำงานทำงานเยอะ มัวแต่ทำงานนะคะ วันนี้จะทอดปลาด้วยค่ะทอดปลาเนาะ ทอดปลาด้วยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณนะคะ วันนี้จะทอดปลาค่ะทอดปลา ขอบคุณนะคะขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจ นี่ปฏิก็จะจะหั่น หั่นผักก่อนหั่นผักเขียวก่อน สลัดทำสลัด วันนี้กินคนเดียวกินสลัดคนเดียวค่ะ ทำกินคนเดียวนะคะ นี่ แล้วก็จะทอดปลาด้วยค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ทำสลัดแล้วก็จะทอดปลา ทำสลัดแล้วก็จะทอดปลากินกับสลัด ไม่กินข้าวค่ะพี่ๆเพื่อนๆปกติไม่กินข้าวนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ ทำสลัด วันนี้ไม่ไม่มีของเยอะไม่ มันวันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ไปตลาดเหมือนเดิม เก็บผักสลัดมาจากสวน สลัดก็เก็บมาจากสวน มะเขือเทศก็เก็บมาจากสวนนะคะ แครอทเรามีอยู่แล้วในตู้ ก็จะทำที่ที่มันมี เพราะว่าไม่ได้ไปตลาด มัวแต่ทำงานค่ะพี่ๆเพื่อน มัวแต่ทำงาน แล้วก็เก็บของในตู้มามามา มาทำนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่มาแวะมาส่งกำลังใจ ทำสลัด ทำสลัดนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มี มีดไม่คม พริกหยวกค่ะพริกหยวก มีพริกหยวก